สวัสดีค่ะ ดิฉันสุดารัตน์ ขาเมรณิยะ ขอพาทุกท่านเข้าสู่การรับชมวิดีโอสาธิต การเข้าดูโครงการผ่านระบบสมาชิก โดยสำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้ และคุณภาพเยาวชน หรือสสคค่ะ ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้หลายท่านคงทำการสมัครระบบสมาชิกสสคเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับท่านใดที่ยังไม่ทำการสมัครสมาชิกของระบบ สามารถดูขั้นตอนการสมัครได้ที่วิดีโอสาธิตเกี่ยวกับการเข้าระบบสมาชิกสสคค่ะ ในครั้งนี้ดิฉันจะขอพูดถึงขั้นตอนการเข้าดูโครงการของท่านในระบบสมาชิกของสสคนะคะ โดยท่านสมาชิกเข้าดูโครงการของท่านได้ ผ่านระบบสมาชิกง่ายๆ ตามคำแนะนำดังต่อไปนี้ค่ะ คลิกเข้าไปที่เมนูเข้าสู่ระบบสมาชิก ที่ด้านขวามือของหน้าหลักของเว็บไซต์สสค จากนั้นกรอกอีเมลของท่าน และรหัสผ่านที่เข้าสู่ระบบสมาชิก ซึ่งรหัสผ่านในที่นี้คือรหัสผ่านที่ใช้ในการเข้าสู่ระบบสมาชิกของสสคเท่านั้นค่ะ ไม่ใช่รหัสผ่านของอีเมล ซึ่งท่านสามารถตั้งขึ้นมาใหม่ได้เอง โดยจะต้องเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษ หรือตัวเลขเท่านั้นค่ะ จากนั้นกดล็อกอิน เมื่อเข้าสู่ระบบสมาชิกแล้ว ท่านจะเห็น pop-up เมนูสีเหลืองที่มุมขวาบนของหน้าเว็บ ที่เขียนว่าคลิกเพื่อดูข้อมูลโครงการของท่าน จากนั้นให้ท่านคลิกเข้าไปเพื่อดูรายละเอียดโครงการของท่านค่ะ หรือเข้าดูโครงการผ่านทางเมนูส่วนตัวของท่าน ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือ ใต้รูปภาพประจำตัว แล้วกดคลิกที่คำว่าโครงการของฉัน ท่านสามารถเข้าดูโครงการด้วยวิธีใดก็ได้ค่ะ แต่เมื่อเข้าไปเรียบร้อยแล้ว ระบบจะทำการตรวจสอบข้อมูลของท่าน ว่าตรงกับข้อมูลผู้รับผิดชอบโครงการ ที่ท่านได้ระบุไว้ในแบบเสนอโครงการหรือไม่ โดยระบบจะตรวจสอบจากหมายเลขบัตรประชาชนค่ะ ซึ่งหากข้อมูลไม่ตรงกันก็จะไม่สามารถดูโครงการของท่านได้นะคะ แต่หากข้อมูลของท่านตรงกับข้อมูลที่ท่านระบุไว้ในแบบเสนอโครงการที่ส่งมาให้สสค ระบบจะแสดงประกาศโครงการทันทีค่ะท่านผู้ชมคะ ในกรณีที่ข้อมูลของท่านไม่ตรงกับฐานข้อมูลของทางสสค และท่านไม่สามารถเข้าดูโครงการได้ เรามาลองดูวิธีแก้ไขข้อมูลเบื้องต้น เพื่อให้ท่านสามารถเข้าดูโครงการได้กันค่ะ โดยเริ่มต้นจากการเข้าสู่ระบบ จากนั้นไปที่หน้าแก้ไขข้อมูลส่วนตัว โดยการคลิกที่เมนู แก้ไขข้อมูลส่วนตัว ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือล่างในหมวดค่าติดตั้งค่ะ จากนั้นให้แก้ไขข้อมูลส่วนตัวให้ถูกต้อง โดยเฉพาะหมายเลขบัตรประชาชน ท่านต้องกรอกให้ตรงกับข้อมูลผู้รับผิดชอบโครงการที่ท่านได้ระบุไว้ ในแบบเสนอโครงการที่ส่งมาให้สสค จากนั้นอย่าลืมกดบันทึกนะคะ ซึ่งหากข้อมูลตรง ระบบจะนำท่านเข้าดูประกาศโครงการทันทีค่ะสำหรับท่านใดที่มีคำถามเกี่ยวกับการใช้ระบบสมาชิก หรือประสบปัญหาในการเข้าดูโครงการ สามารถติดต่อขอคำแนะนำได้นะคะ ที่อีเมล admin at q l f dot or dot th ค่ะ รับรองว่าทุกปัญหาและข้อสงสัยจะได้รับการแก้ไขแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ